ดีค่ะ สวัสดีค่ะ ร้านแหม่มสติ๊กเกอร์ลำปางนะคะ วันนี้มีรถ BYD ค่ะ เข้ามาปูพรม 5D นะคะ อ่า ตัวนี้ก็จะสูงเข้าไปเลยนะคะ แล้วก็เข้ารูปรถทั้งหมดเลยนะคะ เป็นลักษณะถาดเข้ารูปนะคะ อันนี้ลูกค้าสั่งเป็นสีเทานะคะ จริงๆ พรมมีทั้งหมดหลายสีมากเลยนะคะ ก็ อันนี้ปูด้านหลังด้วยนะคะ ปูให้ทั่วคันเลย ตัวนี้เวลาทำความสะอาดก็สามารถที่จะใช้การดูดฝุ่นได้เลยนะคะ เราลองดูฝั่งโน้นนะคะ มีปูสองแถว ขวางทางช่างอีกนะคะ ก็เนี่ยค่ะ อันนี้ฝั่งคนนั่งนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเรื่องอ่า ขอตัวอย่างสี หนังให้หน่อยค่ะ เอาที่บนโต๊ะค่ะ ลูกค้าสั่งสีสีเบจไม่ใช่สิ อันนี้สีเทาอ่อนนะคะ เนื่องจากว่าต้องการความสว่างในรถนะคะ ก็ตัวนี้เวลาของตกนะคะ ก็จะสามารถที่จะเราเห็นได้ง่าย ๆนะคะ แต่สีจริงๆแล้วก็มีทั้งหมด ตามนี้เลยค่ะ มีหลายสีแต่สีที่ทางร้านจะสั่งเป็นประจำก็คือดำด้ายแดงนะคะ ก็สามารถสั่งได้ตามรถลูกค้าได้เลยที่ชอบนะคะ สีอ่อนก็จะทำให้เรา มองนั่งข้างในก็จะดูกว้างขวางนะคะ ถ้าสีดำมันก็จะดูเปื้อนง่ายนิดนึงนะคะ แล้วก็ มันจะดูมืดหน่อย แต่แล้วแต่คนชอบอะค่ะ บางคนเขาต้องการความเข้ากันเนาะ ซึ่งรถคันนี้สามารถเข้ากับสีดำก็ได้นะคะ ยังไงสนใจก็อย่าลืมมาที่ MAM Sticker Lampang นะคะ ร้านเปิดทุกวันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ เบอร์โทรนะคะ ศูนย์ แปด หก สี่ สอง ศูนย์ แปด หนึ่ง ศูนย์ ห้า ศูนย์ ห้า สี่ สอง หนึ่ง แปด สี่ หนึ่ง แปด สวัสดีค่ะ